สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเบนตี้นะคะคุณหมอนะคะวันนี้จะพามาชมซิลิโคนที่คลินิกเราใช้นะคะ
หมอมุกกี้ค่ะ
คุณหมอวันนี้มีเกรดอะไรบ้างคะที่นิยมใช้มากสุด แล้วก็ราคาเริ่มต้น
อันนี้ก็จะเป็นเกรดตัวสีใสนะคะ จะเป็นเกรดอเมริกาพรีเมียมค่ะจะเป็น
อืม
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับน้องหนูคนไหนที่เสริมใหม่เนาะ
ใช่เสริมใหม่ คุณยัง
เรื่องทรงเรื่องเรามีเรามีซิลิโคนให้เลือกหลายทรงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าอยากได้ทรงไหนด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ให้ดูเหมาะกับฐานเดิมด้วยค่ะ เพราะยังไงหมอก็เอามาเหลาทุกเคสอยู่แล้ว เคส by เคสนะคะ
อืม
ต่อไปนะคะเป็นซิลิโคนพรีเมียมนะคะ ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
อืม
คือว่าตัวนี้มันก็จะเวลาเอามาวางไว้ในจมูกเราเนี่ย มันก็จะดีกว่า เพราะว่าจะไม่เห็นเป็นสีใสเวลาสะท้อนแสงหรือเวลาไฟส่องหน้าอะไรอย่างเงี้ย ที่เวลาคนเขามาส่องกันแล้วแบบว่าจะเป็นสีใส
ไปแดดออกแดดหรือว่าไปผับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหมออืม
ใช่ ก็จะไม่เห็นแล้วก็จะเป็นกลืนกับเนื้อเราเหมาะสำหรับคนที่เนื้อบางมากแบบบางมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็จะเหมาะเพราะว่าจะได้ไม่เห็นสีสะท้อนแสงนะคะ ตัวนี้เนาะมีให้เลือกหลายทรงเช่นกันค่ะที่เรานะคะ
พรีเมียม
อ่า ต่อมามาพูดถึงตัว top form ของเรานะคะ เป็น Two Tone นะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะเบนตี้
ซูเปอร์พรีเมียมอเมริกานะคะ
ดึงดึง
ตัวนี้จะเป็น two-tone นะ คะ
Two Tone ที่เป็น Two Tone เพราะว่าทางมาริออนได้ออกแบบนะคะ มาให้สำหรับคนที่อยากนิ่มบิดปลายได้
อืม
คือจริงๆแล้วซิลิโคนทุกตัวของเรานิ่ม นิ่มบิดได้ทุกตัว แต่ว่าอันนี้จะเป็นความนิ่มระดับพิเศษนะคะ ที่สามารถจะบิดได้แล้วก็เพิ่มความโด่งที่ปลายเพื่อไม่ให้มีการเสียดสีของเนื้อได้นะคะ ตัวนี้ดูทรงนะคะ
อืม
ก็จะค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนเนาะ
ในความในเรื่องของอะไรบ้างคุณหมอ
ใช่ ในเรื่องของความพุ่ง ความโด่ง เน้นปลายนะคะ ตัวนี้แล้วก็บิดได้นิ่ม นิ่มกว่าตัว ตัวประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้จ้า ก็แล้วแต่คน ถ้าเกิดใครนะคะ ที่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ สามารถมาปรึกษาที่คลินิกได้ตลอดว่าเหมาะกับทรงไหนยังไงนะคะประมาณนี้
อืม เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปชมนะคะว่าหลังทำของแต่ละทรงแล้วก็แต่ละเกรดเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แล้วก็ทรงออกมาสวยแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราชมรีวิวหลังคลิปกันนะคะทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
คือจะไม่เบี้ยวไม่เอียง ตรงเนาะ แบบปลายจมูกยันหัวคิ้วนะคะ